Gonna do it for me. Now watch me whip. Now watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nae nae. Now watch me whip.
ตอนนี้เราเข้ามาในซอยหมู่บ้านเราแล้วนะครับผมเฮ้ยเขาเรียกว่าซอยอะไรนะ ซอยทางเข้า บ้านเราอ่า อีกประมาณสักยี่สิบกิโลนะครับผมถึงบ้าน สวัสดีตอนเย็นนะครับผมวันนี้เราก็ เลิกงานแล้ว วันนี้โชคดีมากเลยนะครับผมที่ว่า ถนนนี่ยัง แห้งให้เรานะ เพราะว่าฝนก็นี่เพิ่งจะตกไปนะเพิ่งจะหยุดประมาณสักสี่โมงหน่อยๆเนี่ยแหละ เราก็คิดว่าเราจะได้แฉะไปทำงานแล้วนะครับผมเฮ้ยแฉะกลับบ้านแล้ววันนี้ พอโชคดีอยู่ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าทางเข้าบ้านเรานี่ จะไปเจอตรงไหนหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราก็ต้องไปเติมน้ำมันกันก่อนนะครับผมแล้วเราก็ค่อยยิงยาวกลับบ้านทีเดียว วันนี้เราก็ออกจากโรงงานไวนะครับผมว่าดีที่ว่ารถยังไม่ค่อยเยอะ ถ้าเรามาช้านี่รถจะเยอะมากเลย วันนี้ก็ อากาศค่อนข้างร้อนเลยนะครับผมอยู่โรงงาน โรงงานไม่ใช่โรงงานแอร์นะโอ้โหแม่ง ขอบอกว่าเหงื่อท่วมเลยครับผมเหนียวไปหมด
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เดี๋ยวนี้เราก็ มุ่งหน้าไปเติมน้ำมันกันก่อนดีกว่านะ เพราะว่า ถ้าเข้าแล้วน่าจะออกไม่ได้ ข้างในก็มีแต่แค่เออเป็นปั๊มธรรมดากับปั๊มหยอดเหรียญนะแล้วก็เป็น น้ำมันขวดซึ่งผมบอกว่าแพงมากครับผม
Gonna do it for me. Now watch me whip. Now watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nae nae. Now watch me whip. Watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nae nae. Now watch me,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  watch me. Okay.
เราก็เหลือทำงานพรุ่งนี้แค่วันเดียวนะครับผมวันนี้เป็นวันพุธแล้วจริงๆก็ทำงานถึงวันศุกร์แหละ แต่คือวัน เอ่อวันศุกร์ผมลางานนะครับผมไปรับแฟนที่กรุงเทพนะครับผมรับแฟนกลับบ้าน แล้วเราก็จะไป เข้ากรุงเทพก็น่าจะไปซื้อโดรนด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนนะครับผมว่ามันโอเคไหมแล้วก็ เงินเราพอหรือเปล่านะ ว่าจะมาเก็บไว้บินทำคลิปนะครับผม ทำเพื่อผู้ชมเลยเนี่ยจะได้มีแบบ feel ที่แตกต่างในการดูในแต่ละแบบนะครับผม โอเคผมตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มแล้วนะครับผม โอเค เอาเก้าห้าเต็มถังครับ น้ำมันก็ขึ้นเป็นสิบ เก้าบาทแล้วนะ ขึ้นไวมาก ตอนนี้เราเข้ามาในซอยหมู่บ้านเราแล้วนะครับผมเฮ้ยเขาเรียกว่าซอยอะไรนะ ซอยทางเข้า บ้านเราอ่า อีกประมาณสักยี่สิบกว่าโลนะครับผมถึงบ้าน ถามว่าไกลไหมก็ไกลนะแต่สำหรับผมนี่ขับทุกวันแล้วมันก็ ถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์มามันก็ไม่ได้ใช้เวลานานมันก็ดูเหมือนไม่ไกลเท่าไหร่ใช่ปะ โอเคครับผมเดี๋ยว ก็วางแผนนะครับถ้าเกิดแฟนกลับมานี่ก็จะไปทำคลิปแบบพวกเอ่อออกป่าค้างคืนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ตกปลาอืม ใช้ชีวิตท่องเที่ยวโอ้โหผมบอกตรงติดตามเลยครับผม ช่องนี้ติดตามติดตามได้ติดตามเลยไม่ต้องคิดมากเลยครับผม เป็นช่องที่ไม่น่าเบื่อ เพราะแม่งทำที่อะไรไปเรื่อยเปื่อยเลยแม่งไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอยู่อันเดิมเลย ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าฝนจะเริ่มรินแล้วนะ แล้วก็เรานี่เพิ่งขี่รถเข้ามาข้างในได้ประมาณสัก หกเจ็ดโลเอง เราไงเราต้องเพิ่ม สปีดหน่อยแล้วนะครับผม เรานี่ควรจะกลับถึงบ้านก่อนที่ฝนจะตกนะครับผม เนื่องจากว่า เอ่อเราไม่ได้มีอะไรกันฝนมาเลยนะครับผมอาจจะมีข้าวของเสียหายเลย Oh my god โอ้โห วันนี้เนี่ยอากาศเย็นดีจริงแน่นอนครับผมฝนไม่จะตกซ้ำอีกหรือเปล่าเนี่ย